รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel พามาอยู่กับบันทึกหมากของ AI กันเช่นเคย หมากขาวเป็น AI ครับ หมากแดงเป็นผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียครับไปศึกษาแต้มบุกของ AI ใน EP นี้พร้อมกันครับทุกคน ไปครับผม เลือกใช้เบี้ยหน้าโคนเปิดเกมขึ้นไป เอาละครับผมในกระดานนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าทุกตัวน่าจะวางถูกตำแหน่งครับผม <laughs> ในกระดานก่อนนั้นต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ น่าจะ กึ่มๆนิดนึงครับผม <laughs> เอาครับใน EP นี้โดนแล้วครับผมสำหรับ AI โอ้โหโดนกระตุกหนวดเสือซะแล้วครับ เอา จะใช้รูปไหนมาสู้ครับสำหรับ AI และผู้เล่น PlayOK ไปครับเบี้ยคู่ขวา เลือกตั้งม้าขวาขึ้นไป คงจะต้องขึ้นเป็นม้าขวาซะแล้วสำหรับ AI จังหวะนี้ เดินเรือมาแต้มนี้ ก็ยังหลายชั้นครับโครงเบี้ยก็ตันๆแบบนี้ดูว่าจะ มาทำไมเรือลำนี้ จะใช้งานยังไง จังหวะนี้ ดีดม้ามาตำแหน่งนี้จับกินเบี้ย ผู้เล่นเพียงว่าโอ้โหมันจะง่ายไปไหม AI จังหวะนี้ก็เป็นม้าโยงขวาครับ มาดูม้าโยงขวาสไตล์ AI กัน กินตัดเลยครับเปิด หน้าขุนแดง แล้วก็ตามด้วยเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป โอ้โหยอมเลยครับ AI นี่ ดูการบุกช็อตนี้ครับผม เส้นเม็ดไปเลย โอ้โหเล่นไม่กลัวเลยครับผมสำหรับ AI บุกทีนี่หัวใจจะวาย จังหวะนี้ อ่ะ ปักไล่มา ได้เบี้ยคู่ AI เด้งกลับมาจับกิน จังหวะนี้โอ้โหบุกมาถามต่อกันเลยครับผมเอาไหมเนี่ย AI จังหวะนี้ไม่เอาครับผมโอ้โหปล่อยโคนเลยช็อตนี้ AI เลือกได้ที่บุกลุกไปทีหนึ่ง อ่ะ ช็อตนี้ ใช้ขุนบีบ ไปไม่ไปไม่ไปครับผมใช้เบี้ยผูกโอ้โหช็อตนี้ทิ้งโคนเลย ดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่แต้มนี้ จังหวะนี้แน่นอนครับเชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้มบุกของ AI ครับเนี่ย ถ้าเป็นเราก็ต้องจับเรือครับช็อตนี้ลุกไปทีหนึ่ง เริ่มใจสั่นขวัญผวาอีกแล้วสำหรับขุนแดงครับผม มาจนได้แต้มนี้ อ่ะไล่ม้า มาแรกเลยครับ ช็อตนี้โอ้โหดูครับเนี่ยไม่กินม้าด้วย AI ช็อตนี้ AI เลือกกินเบี้ย ดูครับ ดูความโหดร้ายอำมหิตทารุณของ AI จังหวะนี้อ้าวหนีครับ AI ต่อเลยจังหวะนี้ เอาออกไปเลย กินได้เบี้ยคู่กลาง โอ้โหแต่ว่าเบี้ยคู่กลางไม่มีตัวช่วยเลยครับ แล้วก็โดนม้าจับอยู่อย่างนี้น่าจะใช้งานลำบากหน่อย มาครับตัวปัญหา ผูกครับลุก จังหวะนี้ป้องกัน ข้างขุนโอ้โหน่าจะ ไม่อยู่ครับช็อตนี้เชื่อว่าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแนวทางการไล่ต้อนช็อตนี้ครับ ไปยังไงดีครับเนี่ยโอ้โหเรือกดเส้นนี้ไว้ครับผมแน่นอนครับจับม้าครับผม ทุบเข้าไปหนึ่งที ปึ๊กก็ให้ โอ้โหหลังแทบย่อครับผมหลบมาตานี้ โอ้โหหลบมาตากด อย่างนี้ก็อาจจะอดขนมหวานนะผู้เล่นไปโอเค จับม้าฟาดลุกเข้าไป ยังไงดีครับช็อตนี้ก็ต้องมอบตัวครับผม ก็ติดลุกจนแล้วครับผมจับเรือทำลุกจนขุนแดงไปณตำแหน่งนี้ครับ น็อกคามุมอีกแล้วสำหรับ ผู้เล่น POK นะครับ พี่เลี้ยงอยู่ไหนครับเนี่ยเรียกแพทย์สนามด่วนเลยครับผมโอ้โหน็อกกลางอากาศเลยช็อตนี้เกมการบุกโอ้โหเส้นเม็ดนี่สวยงามจริงๆครับน่าศึกษามากเลยครับก็และชมว่าเป็นแนวทางในการศึกษานะครับและชมเพื่อความ บันเทิงกันนะครับทุกคนต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น POK ทุกท่านนะครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์บันทึกหมากที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ไว้ให้เราได้ดูแล้วก็ได้ศึกษากันนะครับและกลับมาติดตามแต้มบุกใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ